สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ สิ่งที่ศัตรูกลัวว่าคุณจะค้นพบ ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเช็ค Energy กันก่อนนะ ตัวอักษรวันนี้นะคะ ตัว H M W ค่ะ G P S ตัวสุดท้ายนะคะ ตัว Y ค่ะ ตัวอักษรนี้จะอยู่ในชื่อในนามสกุลหรือว่าเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับคุณได้นะคะ มาเช็ค Energy กันเนาะ Oh my god Ten of Wands ค่ะ เยี่ยมมากเลย ขึ้นใบแรกก็ฉ่ำใจ อ๋อ Page of Cups โอ้ The Tower ค่ะ อ่ะ อ๋อเดี๋ยวนะ อ่ะ มันจะเยอะไปไหมอ่ะ ลังเลใจ Four of Swords นะคะ ขอแอบไว้ก่อนเนาะ 2 ใบไว้ด้านบนนะคะ เผื่อเราต้องการเดี๋ยวเราจะหยิบเพิ่มเนาะ Energy แปลกดีนะ เรามีความรู้สึกว่า คือตอนแรกเรานึกว่า เอ๊ะ ทำไมมันเหมือนฟีลเหมือนคนเกือบจะทุกข์อะ แปลกไหม ที่เราพูดคำนี้คือ มันเหมือนกับคนที่มีความอึดอัดใจนะ แต่ตัวคุณเองดันเก่งกว่าปัญหา คือปัญหามันเข้ามาในชีวิตของคุณอะ ตอนเนี้ย ดีไม่ดีบางคนอะผ่านจุดที่เหนื่อยที่สุดไปแล้วด้วยซ้ำ คือแบบกำลังใจกลับมาเต็มแล้ว บางคนดีไม่ดีคือแบบ นอกจากกำลังใจจะกลับมาเนี่ยความภาคภูมิใจกลับมาด้วยมันเหมือนเป็นฟีลของอารมณ์ที่ว่าเฮ้ย ฉันผ่านความรู้สึกนี้ได้ด้วยนะคือแบบบางทีเอาแค่ง่ายๆก็ได้เหมือนคนที่แบบ มันจะมีสัก moment หนึ่งในช่วงหนึ่งของชีวิตอะที่มันเศร้าๆหรือที่มันเหนื่อยอะหรือมันหมดแรงอะ ช่วงนั้นอะทุกสิ่งทุกอย่างดูเหมือนแบบว่า เหมือนทางออกมันอยู่ตรงไหนนะเหมือนปัญหามันช่างดูตัวใหญ่จังเลยแล้วตัวเราเหมือนตัวเล็กเนาะ แต่พอเรา จัดการกับความรู้สึกจัดการกับอารมณ์หรือว่าสบตาแล้วมองหน้ากับ ปัญหาหรือสิ่งที่เจออย่างตรงไปตรงมาสักครั้งหนึ่งอะ เราจะรู้ว่าแบบเฮ้ย เราเจ๋งกว่าปัญหาต้องเยอะนะหรือว่า เรามีทักษะเรามีความสามารถเรามีอะไรตั้งมากมายกว่าปัญหาต้องเยอะหรือว่าถ้า เอาให้เห็นภาพชัดไปกว่านั้นคือชีวิตมีปัญหาก็จริงแต่ จักรวาลก็ส่งเรื่องดีๆมาให้ท่วมท้นเช่นเดียวกันซึ่งพอเปรียบเทียบตัวของคุณเองแล้วเนี่ยหลายคนจะพบว่า ข้อดีเรื่องดีสิ่งที่ทำให้ตัวคุณมีความสุขอะ มีเยอะมากกว่าปัญหาเสียอีกแต่แต่ละคนจำเป็นที่จะต้องมีระยะเวลาฮีลแล้วก็เยียวยาไม่เท่ากันแล้วก็มีความจำเป็นที่จะต้องอยู่ในกระบวนการคือเหมือนกับว่าเวลามีความรู้สึกเกิดขึ้นนะคะไม่ต้องไปหนีมันไม่ต้องไปปฏิเสธว่ามันไม่มี คือ เหมือนคล้ายๆกับว่าคือบางทีอยากร้องไห้ก็ร้องเถอะบางทีอยากเสียใจก็คนมันเสียใจอะก็เสียใจไปเลยเอาให้เต็มที่ แต่จะต้องมีกรอบระยะเวลานะคะเพื่อที่จะไม่ให้ตัวคุณอะดิ่งมากเกินไป ยิ่งถ้าคุณทำงานหรือว่ามีครอบครัวค่ะเวลาคุณดิ่งอะ energy คุณลงอะคนอื่นจะลงด้วย นะมันเหมือนมันดึงกันนะคะฉะนั้นเนี่ย เวลาเราไปเราไม่ได้ไปคนเดียวนะเราจะลากคนอื่นไปด้วยฉะนั้นอาจจะต้องแบบฮึบนิดนึงหรือว่า อาจจะต้องขอความช่วยเหลือด้วยซ้ำไปนะคะบางทีความช่วยเหลือไม่ใช่ว่าเราจะไปขอเขานู่นนี่นั่นนะอาจจะแบบขอกอดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยวันนี้หม่นๆอะไรเงี้ยขอกอดหน่อยนะคะแล้วก็เหมือนแบบขอชาร์จแบตอะมือถือยังต้องชาร์จแบตเลยใช่ไหม เราก็ต้องชาร์จเหมือนกันนะคะ ชาร์จพลังงานใจ ชาร์จความรู้สึกดีๆเติมไฟเติมฝันให้แก่กันและกันนะแต่เรามองว่า คุณมีแบตในชีวิตของคุณเยอะมากเลยแหละมองหาได้เลยมีแบตเกินการเต็มไปหมดเราไม่แน่ใจว่ามาจากไหนนะเอาเข้าจริงๆอะ ศัตรูมาเหมือนแกล้งด้วยซ้ำอะเหมือนแกล้งให้คุณเห็นว่า ไม่รู้ตัวจริงๆหรอว่ามีคนที่รักคุณมากแค่ไหนอะไม่รู้จริงๆหรอว่ามีคนห่วงใยคุณขนาดไหนอะ เหมือนกับ <laughs> เหมือน มันจะให้ feel เหมือนเวลาเห็นเด็กที่ทำอะไรแบบ ผิดพลาดหรืององแงเขาจะมี moment เขาจะอยากได้ความรัก มันจะเป็น feel ประมาณนั้นเหมือนกันนะ คล้ายๆคล้ายๆขออ้อนหาความรักสักหน่อยเนาะ แต่ ใดๆก็ตามอะค่ะเราดีใจด้วยนะ ถ้าใครยังไม่ผ่านนะจุดนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ คุณไม่ได้ต่อสู้อยู่คนเดียวนะ มีเราเป็นอีกหนึ่งแรงใจอยู่ตรงนี้นะคะ คุณมี power คุณมีพลัง คุณมีสิ่งดีๆในชีวิตรอคุณอยู่เยอะแยะเต็มไปหมดเลย แล้วก็ปัญหานั้นน่ะ เรามองว่ามันเข้ามาเพื่อช่วยให้คุณเติบโตนะคะ ไม่ได้ทำให้คุณ เขาไม่ได้อยากเข้ามาย่ำยีอะไรคุณเลย แต่อยากเข้ามาให้คุณอาจจะ ต้องพัฒนาทักษะอะไรบางอย่าง มีความเข้มแข็งอะไรบางอย่าง เพื่อที่จะเตรียมตัวรับสิ่งดีๆใหม่ๆ เข้ามาในชีวิตนะคะ หรือว่าบางทีคุณอาจจะ ทุ่มเทอะไรบางอย่างมากเกินไป จนเขาจะต้องส่งสัญญาณอะไรบางอย่างให้คุณหยุดพักก็ได้เนาะ โอเค เราคิดว่าเราน่าจะได้ข้อมูลเพียงพอ เดี๋ยวเราขอ ย้ายไปในส่วนของเป็น random วันนี้นะคะ อันนี้จะเป็น energy คร่าวๆช่วงนี้เนาะ มาดูซิว่า สิ่งที่ศัตรูกลัวว่าคุณจะค้นพบคือเรื่อง อะไรนะคะ บางทีพลังงานมันอาจจะเชื่อมกัน เราอาจจะอ่านสลับกันนะ โอ้ interesting distance ค่ะ <laughs> อันนี้ <laughs> แอบหัวเราะเลย เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเราแอบหัวเราะอะไร ว้าว อันนี้เจ๋งมากๆ อุ้ยขนลุก boundary ค่ะ ชอบมากเลย อ๋อ my god my god my god healing ค่ะ มันเลิศ มันเลิศ เราว่าเขากลัวคุณจริงๆนะ <laughs> คือแบบไพ่เวลาเปิดมันจะลุกลี้ลุกลนนิดนึง feel ไพ่ ดูท่าทางกลัวพอสมควร ขอดูก่อนเนาะ แต่ถ้าไม่พอเดี๋ยวเราเปิดเพิ่มนะคะ <laughs> อย่างแรกเนาะ ที่เขากลัวคุณนะ น่าแปลกนะ ศัตรูคนนี้เหมือนไม่ใช่ศัตรูที่เกลียดอะไรคุณจริงๆจังๆ แต่มันเหมือนแบบ อะไรดีนะ คือ จะเรียกว่าศัตรูที่รักก็ตลกไหม คือไม่ได้เป็นคนที่เข้ามาจองล้างจองผลาญแน่ๆ แต่เข้ามาแล้วทำให้ขัดอกขัดใจอาจจะใช่ มาในรูปแบบแตกต่างกันนะคะ มาในรูปแบบที่แตกต่างกัน แต่ใครก็ตามแต่ที่ทำให้คุณแบบหมองใจหรือเศร้าใจช่วงนี้ แปลกแต่จริงนะ เขากลัวว่า คุณจะตัดเขาขาดออกไปจากชีวิตอะ เขากลัวว่าคุณจะบล็อกเขา เขากลัวว่า คุณจะเด็ดขาดถึงขั้นว่า ไม่อยากมีคนคนนั้น อีกต่อไป <laughs> คนคนนี้เขาเหมือนคนที่ไม่รู้จักวิธีที่จะรักคนอื่นน่ะ เหมือนคนที่อยากได้ความรัก แต่ทำตัวงอแงน่ารำคาญ หรือทำให้คุณหงุดหงิดใจแทน คือเหมือนแบบ อยากได้ attention อยากได้ความสนใจจากคุณนะ อยากให้คุณสนใจเขาชอบเขาดีกับเขาอะ แต่ดันทำตัวน่ารำคาญหรือไม่น่ารักอะใส่คุณ เหมือนพยายามอาจจะ ชินมั้ง บางคนอาจจะแบบชินกับการใช้อำนาจกดขี่ข่มเหงคุณแล้วเคยได้มาตลอดอะ ก็ทำแบบนั้นต่อไป แต่ทีเนี้ยอาจจะหลังๆเริ่มชัก คุณเริ่มมีความแข็งแรงแข็งแกร่งเกิดขึ้นแล้ว เขาเริ่มชัก งงๆว่า เอ๊ะ ที่ผ่านมาเขาอาจจะเคยใช้กำลัง ใช้อำนาจ ใช้การข่มขู่ ใช้ รูปแบบ การกดข่มอะไรสักอย่าง แล้วดูคุณก็ยอมมาตลอดนะ หรือว่าดูคุณนิ่งอ่ะ ดูไม่เห็นมีพิษสงอะไร ก็เลยใช้แบบนี้อยู่เรื่อยๆ หรือว่าเขาใช้จนเป็นนิสัยก็ได้นะ หรือว่า เป็นปมอ่ะ เป็นปมที่ถูกปฏิบัติมาแบบนี้ ถูกกระทำมาแบบนี้ เราก็มาส่งทอดให้คุณอีกทีหนึ่ง มันเป็นการส่งทอดโดยที่เราคิดว่า ถ้าพูดว่าคำว่าไม่ตั้งใจคุณก็จะรู้สึกว่ามันเราเข้าข้างเขาไปสักนิดนึงเนาะ แต่มันเป็นความรู้สึกที่ไพ่ให้เรามาเป็นแบบนั้นนะ มันเป็นเหมือนแบบ คนที่ไม่รู้ตัวเองอะ ทำอะไรไม่รู้ตัวว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ แต่มันมีฟีลลิ่งของการโหยหาความรักอยู่ในคนคนนี้ แต่เขาวิธีการที่เขาประพฤติปฏิบัติกับคุณมันช่างไม่น่ารักซะเลย มันไม่โอเคเลยแหละ ใดๆก็ตาม เขากลัวที่คุณจะแบบ ตัดหางปล่อยวัดเขาอะแบบตัดออกไปจากชีวิตหรือว่า บล็อกหรือว่าแบบเงียบไม่พูดกับเขาอะไรก็ตามที่มันเป็นสเปซอะ คือที่ผ่านมาเหมือนแบบ ทำอะไรไปคุณก็ยังตอบโต้ก็ยังคุย คือทำอะไรไปแล้วไม่มีการเปลี่ยนแปลง ก็เลยทำ แต่มันเหมือนแบบ มาจุดจุดหนึ่งความอดทนของคุณเพียงพอแล้วอะ แล้วคุณอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะกับคนคนนี้ยิ่งเงียบไปเขายิ่งได้ใจหรือว่าไม่รู้หรือเปล่าว่าตัวเองทำอะไรผิด เหมือนคุณเริ่มจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างในตัวของคุณเอง แล้วเขาเริ่มหวั่นไหวเริ่มกังวลใจว่า คุณจะเปลี่ยนไป นะคะ คุณจะ เหมือนคุณจะเห็นความเข้มแข็งของตัวเองแล้วก็ลุกขึ้นมาปกป้องตัวของคุณเองอะ ถัดมานะคะ อันนี้มันก็จะเกี่ยวข้องกันนิดนึงว่า ตรงที่ว่า เหมือนคุณไปรวบรวมความเข้มแข็งมาได้ แล้วคุณเริ่ม ขีดเส้นละ การขีดเส้นมันเหมือนเป็นการประกาศว่าอะไรที่ฉันจะยอมอะไรที่ฉันจะไม่ยอม ก่อนหน้านั้นนะเส้นมันอาจจะเบลอๆหรืออาจจะแบบ มีก็เหมือนไม่มีคือไม่ชอบให้เขามาทำนะบอกเขาแล้วนะว่าอย่าทำนะแต่พอเขาทำคุณก็เฉยคุณก็นิ่งไม่ได้สนใจอะไรคือแบบเหมือนแบบ ไม่อยากวุ่นวายแบบยอมไปซะดีกว่าไม่มัน เหนื่อยรำคาญทะเลาะด้วยก็ยอมยอมหยวนหยวนไปอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเคยทำแบบนั้นมาเนิ่นนานต่อจากเนี้ยจะไม่ทำ อาจจะแบบยังไม่ได้ทำอะไรที่แบบชัดเจนหรือรุนแรงนะคะ แต่คือถ้าที่ผ่านมาเคยแบบ เขาเรียกอะไรนะอารมณ์อร่วยมาโดยตลอดอะต่อจากนี้ไปจะไม่เป็นอย่างนั้น แต่ไม่ใช่ว่าลุกขึ้นมาแบบแข็งกร้าวหรือว่าก้าวร้าวอะไรนะ เพียงแต่ว่าเหมือนกับบอกตัวเองว่าพอกันที จะไม่ให้ใคร เดินเข้ามาย่ำยีเหมือนพรมเช็ดเท้าอะ จะไม่เป็นถังขยะให้ใครด้วยให้ใครก็ได้โยนอะไรมาก็ได้คือจะไม่ปล่อยให้ ใครมาทำพฤติกรรม toxic อะไรกับคุณอีกอะ แต่ก็ไม่ได้แบบว่าโอ๊ยจะลุกขึ้นไปฟาดฟันอะไรเขานะเพียงแต่เหมือนกับ จะสร้างเกราะอะไรบางอย่างให้ตัวเองโดยการกำหนด เส้นอะไรบางอย่างว่า แค่ไหนเขาข้ามได้แค่ไหนเขาข้ามไม่ได้แค่ไหนโอเคแค่ไหนไม่โอเคนะคะเริ่มมีความชัดเจนกับตัวเอง ในการที่จะปฏิบัติกับคนที่ไม่น่ารักคนที่ไม่ toxic เหมือนตัวเองกำลังจัดสรรพลังงาน ว่าจะให้กับคนเหล่านี้แค่ไหนดีและจะจัดการเขาด้วยวิธีใดดีแต่ในความจัดการก็อย่างที่บอกไปนะว่าคุณไม่ได้ออกไปเป็นในลักษณะก้าวร้าวนะ เอาเข้าจริงๆแล้วอะ เหมือนคุณกลับมาฮีลแล้วก็ดูแลที่จิตใจตัวเองมากกว่าเราคิดว่าสิ่งเนี้ยคุณจำเป็นต้องทำก่อนเพื่อที่จะก้าวไปสู่ step ต่อไปได้นะคะคือเหมือนแบบ เขาเรียกอะไรนะรู้เขารู้เราลบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งอะกลับมาเรียนรู้ใจตัวเองก่อนเดี๋ยวเราไปรวมความรักของอีกฝั่งหนึ่งว่า มันมีอะไรกันแน่คุณจะกลับเข้ามาดูแลเยียวยาตัวเองอย่างหนักหน่วงนะคะเพื่อที่จะซ่อมเพื่อที่จะฟื้นฟูตัวเองเพื่อที่จะทำความเข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิต เพื่อที่จะไปดูว่าไอเนี่ยไอคนเนี้ยหรือไอสิ่งเนี้ย มันเป็นอะไรของมัน เนาะคือคนเรามันบางอย่างมันก็จะมีอะไรคล้ายๆกันละค่ะคือเรื่องมีปมมีความเจ็บปวดมีรอยแผลทุกคนมีทั้งนั้นมีมากมีน้อยไม่ว่ากัน แต่บาดแผลของแต่ละคนทำให้อีกคนกระทำต่ออีกคนนึงไม่เหมือนกัน ฉะนั้นเหมือนคุณไปหาคำตอบก่อน ไปหาคำตอบเยียวยาตัวเองจะด้วยวิธีใดก็ได้นะคะตามที่คุณถนัดอะ ทำสิ่งเนี้ย เชื่อไหมว่า ไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่ยิ่งคุณรู้จักตัวเองมากเท่าไหร่คุณจะยิ่งรู้จักศัตรูของตัวคุณอะชัดแจ๋วเลย และสิ่งนี้มันเป็นความน่ากลัว ลองนึกสภาพว่า เหมือนไปหาหมออ่ะคือเรามีความเจ็บปวดแล้วเราไปหาหมอแล้วหมอเขาชี้ได้หมดเลยว่าเจ็บตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะไปทำอันนี้อันนี้อันนี้มาไหมอะไรอย่างเงี้ย เราจะเสียวสันหลังวาบนิดๆเพราะว่าหมอจะบอกได้ว่าอ๋อไม่ออกกำลังกายใช่ไหมร่างกายถึงได้เป็นแบบนี้ทำพฤติกรรมแบบนี้ใช่ไหมร่างกายถึงเป็นแบบนั้นมันมีอะไรให้ฟ้องอ่ะ คนคนนั้นก็ คงจะหวาดหวั่นสะพรึงกลัวอยู่บ้างเหมือนกันว่าเอาละ คุณจะได้รู้ความจริงอะไรบางอย่างแล้ว โดยที่เขาอาจจะพยายามปกป้องมันมานานแสนนานนะคะคุณกำลังจะ ค่อยๆรู้ความจริงค่อยๆรู้ที่มาที่ไปค่อยๆรู้ว่า เบื้องหลังอะ ไอ้ที่เขาทำแบบเนี้ยไอ้ที่เขาเป็นแบบเนี้ย มันเกิดจากอะไรกันแน่ เกิดจาก ตัวเขากี่เปอร์เซ็นต์เกิดจากครอบครัวเขากี่เปอร์เซ็นต์ เกิดจากการที่เขาถูกทำลายมาอีกกี่เปอร์เซ็นต์ นะคะมันของบางอย่างมันพอศึกษาได้พอสมควรนะมันพอจะรู้ได้เพราะพฤติการของคนที่ถูกทำลายและการแสดงออกส่วนใหญ่จะซ้ำกัน ไม่ค่อยแปลกไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่ยกตัวอย่างเช่น คนที่ไม่ชอบ ถูกกดดันก็มักจะไปกดดันคนอื่นคือเหมือนเขาซึมซับมาโดยไม่รู้ตัวบางคนก็จะทำอะไรตรงกันข้าม เช่นถ้า พ่อแม่เขาถูกพ่อแม่ที่เข้มงวดมามากๆในชีวิตอะ เขาจะทำอยู่สองอย่างคือจะวิ่งไม่ซ้ายสุดก็ขวาสุดไม่ไปเป็น perfectionist ไปเลยก็จะไม่เอาไหนไปเลยคือไม่ประสบความสำเร็จสุดๆก็จะไม่เอาถ่านเลยไม่เอาสักสิ่งสักอย่าง นะมันก็จะคล้ายๆกันประมาณนั้น เรามองว่าคุณกลับมาที่ใจตัวเองกลับมาเยียวยาคือจริงๆมันก็จำเป็นอยู่แล้วเนาะเพื่อที่ มันคล้ายๆกับการหยุดยั้งหรือการไม่ส่งต่อ เพราะบางทีเราถูกเขาทำร้ายเนาะเราไปแก้เขาไม่ได้เราไปอ้อนวอนให้เขาหยุดทำร้ายเราก็ไม่ได้คือเราไปบังคับคนอื่นไม่ได้เลยแต่เราจัดการได้ที่ตัวเราเองฉะนั้น ก็ต้อง กลับเข้ามาหาตัวเองมาดูว่าเราจะซ่อมสิ่งที่มันเป็นบาดแผลได้อย่างไรดี บางทีบางครั้งอาจจะไม่จำเป็นต้องแบบไปซ่อมซะทีเดียวนะ เพราะว่า จักรวาลก็ให้ของขวัญในชื่อของเวลามาให้อยู่แล้ว เรื่องบางเรื่องเวลาก็ทำให้อะไรอะไรดีขึ้นนะคะ ดีขึ้นในที่นี้คือ มันไม่ได้หายนะ แต่คือความเจ็บอะจาก 100% อะมันจะลดลงไปเรื่อยๆ มันจะกลายเป็น 99 98 70 50 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะค่อยๆน้อยลง คือมันจะไม่เจ็บ มันไม่มีทางเลยที่มันจะเจ็บเท่ากับวันแรกได้ ยกเว้นว่า คุณจะกลับไปแบบทบทวนแล้วก็จี้ซ้ำจี้ซ้ำอันนั้นอะมันเหมือนกับการ กระซวกตัวเองซ้ำอะเอามีดแทงตัวเองซ้ำอะมันจะเจ็บยิ่งกว่าเดิม แต่ว่าถ้าเขาทำร้ายหนนึง แล้วเราค่อยๆเยียวยาตัวเองปล่อยให้แผลมันหายอะค่ะ มันเหมือนกับคนที่ประสบอุบัติเหตุแหละ มันก็จะใช้เวลาแต่เดี๋ยวแผลมันจะค่อยๆสมานตัว ร่างกายเป็นแบบไหน หัวใจก็จะคล้ายๆแบบนั้นนะคะ เรามองว่าการที่คุณกลับไป connect ตัวเองอะ connect ตัวเองกับจิตวิญญาณกับ ความรู้สึกกับปัญหากับปมกับ trigger กับ สิ่งใดก็ได้ที่คุณ connect แล้วมีความสุขเนาะจะเป็นอะไรก็ได้ จะเป็นกับผู้คนจะเป็นกับคนที่คุณรักก็ได้ บางทีอะ บางทีมันไม่ได้แก้ปัญหาคนนี้นะ แต่ว่ามันจะทำให้ สิ่งที่คนนี้ทำอะ มันมีอิทธิพลกับตัวคุณน้อยลง หรือว่าบางทีบางครั้งอะยิ่งเขาไม่น่ารักเท่าไหร่ คุณกลับสามารถยิ้มให้เขาได้แล้วอะแบบ เขาไม่น่ากลัวสำหรับคุณอีกต่อไปแล้วอะเขาไม่ได้มีอิทธิพลสำหรับคุณอีกต่อไปแล้ว คือ เรามองว่ามันก็น่ากลัวสำหรับเขานะ ถ้าเขาเคยมีอิทธิพลทำให้คุณรู้สึกอะไรก็ได้อะโดยเฉพาะความรู้สึกที่เป็นแง่ลบอะ มันก็เหมือนเป็นความสะใจใช่ไหมล่ะ เขาอยากทำให้คุณทุกข์ใจอยู่แล้วนี่ แต่คุณดันไม่ทุกข์ใจอะไรเลยอะ มันก็เป็นความ น่าผิดหวัง สำหรับ คนที่มีเจตนาไม่ดีหรือว่า toxic ในชีวิตเราเหมือนกัน อารมณ์เขาเรียกอะไรนะ ถ้าพูดให้ง่ายกว่านั้นก็กลัวคนอื่นมีความสุขมากกว่าตัวเองนั่นแหละ แต่คือคุณแบบว่าฉันไม่สนใจ ฉันสนใจความสุขของฉัน ซึ่งมันก็ไปขัดแย้งกับอารมณ์เขาอยู่แล้วเนาะ เขาคงไม่อยากเห็นใครมีความสุข คนที่มันทุกข์ก็อยากเห็นคนอื่นทุกข์ด้วย แต่เราจะไม่ไปเป็นคนคนนี้เท่านั้นเองนะคะ ค่ะแล้วนี่ก็คือคำตอบของ Random คลิปนี้เนาะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บาย